ต่อต่อต่อนะครับต่อนะครับผมอ่ะมาทีนี้มาวิเคราะห์นะครับในสายพุทธโมกข์นะครับ วัตถุมงคลนะครับในปีนี้นะครับปีที่แล้วผมเคยวิเคราะห์ไปแล้วนะครับอยากเอฟผมก็ไม่ได้ทำนะครับไม่ได้ทำเพราะว่าช่วงนี้ก็ยุ่งๆนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาทำให้ให้ชมอยู่ครับแป๊บหนึ่งนะครับใครที่ นะครับเป็นฟอสซิลนะครับ ก็วิเคราะห์ วิเคราะห์ณเวลานี้นะครับ เรา มาพูดถึงวิเคราะห์เฉพาะของวัดจะสร้าง นะครับส่วนนะครับผมจะวิเคราะห์เฉพาะของวัดจะสร้างนะครับ วัตถุมงคลของวัดพุทธโมกข์นะครับณเวลานี้จะค่อยๆขยับนะครับเหมือนที่ผมพูดมาครับดังเบื้องต้นเลยครับจะขยับขึ้นมาแล้วคงที่ขยับขึ้นมาแล้วคงที่นะครับใครเปิดราคาหลุดก็โดนนะครับเหมือนผมพูดแหละแต่ก่อนพระรวมแร่แบบเนี้ยอ่า สองร้อยร้อยหนึ่งก็ยังมีนะครับในกลุ่มอันนี้เป็นเรื่องจริงก็ไม่ได้เก็บนะครับณเวลานี้ในราคานั้นไม่ได้แล้วครับการหาเช่า อย่างน้อยนะครับณเวลานี้ก็ขึ้นมานะครับบางองค์ก็ หนึ่งพัน บาท เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน บางทีก็ เกินนี้นะครับเกินนี้แล้วแต่ความชอบความพอใจที่จะเปิด ถามว่าราคาเนี่ยมันเป็นตัวตั้งได้ไหม อ่ะเหมือนคนถามผมว่าราคานี้เป็นราคากลางไหมผมถามว่าผมไม่มีราคากลางนะครับใครที่เคยปิดพระผู้บ่าวใหญ่จะรู้ดีนะครับผมพอใจผมก็ให้นะครับ อันนี้คือให้ ให้แล้วถามว่ามีมูลค่าไหม มีแต่มูลค่าจิตใจแต่มูลค่าทางราคาเนี่ยมันเปรียบไม่ได้นะครับผมก็เลยบอกว่าการซื้อขายมัน มันขึ้นอยู่คนสองคนตกลงกันนะครับ แต่ณเวลานี้พระหลวงพ่อขึ้นนะครับขึ้น ผมรอดูรอดูงานมุทิตาที่หลวงพ่อที่กำลังจะถึงเนี่ยปีนี้หลวงพ่อจะพูดอะไรดีปีที่แล้วหลวงพ่อพูดว่า จะป่าไม่หมดมานะครับแล้วก็เตรียมบูมนะครับเดี๋ยวของเราก็จะมาเรื่อยๆนะครับ นะครับผมกำลังจะกลับมานะครับคนจะมีลูกหลานเข้ามานะครับเข้ามาเก็บเข้ามาทำบุญนะครับผม แล้วก็ อีกไม่กี่ปีกำลังบูมหลวงพ่อพูดแล้วนะ อันนี้หลวงพ่อท่านพูดนะครับคนที่อยู่นะครับ ในเหตุการณ์ก็จะรู้นะครับ ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับ เพราะ นะครับผมวิเคราะห์เลยว่าณเวลานี้ขึ้นนะครับและคงที่ช่วงนี้คงที่อยู่นะครับคงที่คงที่ คงที่ไปถึงเดือนเมษาพูดถึงพระหลวงพ่อนะแต่จะขึ้นมีวัตถุมงคลที่ขึ้นมาโดดเด่น คือเนื้อฟอสซิลเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมาราคาจาก พันสองพันเนี่ยโดดไปห้าหกพันหรือว่าแปดพันเก้าพันก็มีนะครับคือโดดขึ้นมาสูงนะครับเพราะว่าฟอสซิลแต่ก่อนเขาก็คือว่าเป็นเป็นพระที่ ที่ที่เขาเรียกว่าในอันดับที่ในราคาพระนะครับที่ค่อนข้างสูงอันนี้คือพูดในตามตลาดนะ แต่ผมมองเลยว่าถามถามว่ารวมแรกขึ้นไหมก็ผมว่าขยับนะขยับขยับทีละนิดแต่ก็คงที่ขยับทีละนิดแต่ก็มีนะครับเปิดองค์ละพันกว่าพันสองก็มีนะแบบนี้นะมีนะครับก็มีคนปิดก็มีนะครับก็คือว่าขยับนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น การที่จะขึ้นไปเนี่ยมันขึ้นอยู่องค์ประกอบหลายอย่างในของประเทศไทยด้วยนะครับผมแต่ผมมองเศรษฐกิจประเทศไทยมันย่ำแย่นะครับเราขึ้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคในสายพุทธโมกนะครับที่หลวงพ่อจะสร้างนะวัดจะสร้างนะ นะครับขึ้นได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคสายอื่นนี่ถือว่าเงียบนะผมบอกให้นะ เงียบกิ๊บนะครับผมพระหมุนเวียนพระหลวงพ่อปีนี้และปีที่แล้วกำลังกระจายกันเยอะนะครับผมรอนะครับเรารอเรามาดูกันนะครับ ดูกันนะครับถ้าเกิดพระกระจายมือออกใจกระจายไปต่างประเทศใจใจทั่วทั่วถึงนะครับพระหลวงพ่อขึ้นแน่นะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับคนที่เก็บนะครับเหมือนเงินเก็บเงินออมได้นะครับคนที่ยังไม่ลังเลและสงสัยครับดูไปเรื่อยๆนะครับดูต่อไปนะครับณวันนี้นะครับก็ และวันต่อไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมวิเคราะห์เลยขึ้นนะครับผมขึ้น ขึ้นแล้วในช่วงที่ว่าซัมเมอร์นะครับเมษาเนี่ยจะจะขึ้นไหมในช่วงนี้ยังไม่ขึ้นนะแต่ก็อยู่คงที่อยู่ คงที่ไปถึงเดือนเมษา นะครับบางรุ่นนะ แต่หลังเดือนเมษาจะขึ้นแล้วกลางปีเนี่ย รอให้หลังวันเกิดของพ่อไปนะจะรู้นะครับแต่ในช่วงนี้เอาแค่เดือนเนี้ยเดือนหน้าเนี่ย พระหลวงพ่อขยับนะครับขยับแล้วก็คงที่นะครับคงที่คงที่อยู่นะครับก็ยังไม่ได้ขึ้นปื๊ดเท่าไหร่นะครับแต่ที่จะขึ้นขึ้นโดดเด่นหน่อยคือฟอสซิลนะครับคนตามหาเยอะนะครับตามหาเยอะมากนะครับจะเป็นพิมพ์ต่างๆที่เราชอบนะครับตามหาเยอะนะครับถ้าพูดถึงจริง พระเครื่องนะครับพระจักรพรรดินะครับของแห่งประเทศไทยนะพิมพ์คือพิมพ์สมเด็จนะครับ พิมพ์พระสมเด็จนะครับแต่พระสมเด็จก็แล้วแต่เราจะชอบนะครับ นะครับบางคนก็ชอบเจ้าสัวนะครับ ก็ถือว่า ใครที่เก็บนะ หรือใครที่เปิดนะในช่วงนี้ผมคิดว่านะ ยังนะครับยังยังนะครับแต่ก็ขึ้นนะครับได้เรื่อยๆนะครับได้เรื่อยๆ แต่ คนก็แอบเก็บพระหลวงพ่อเยอะนะครับในสายของ อ่าทาง หลายสายนะครับมาเก็บเก็บพระหลวงพ่อนะไม่ไม่อ้างอิงของครูบาอาจารย์ท่านอื่นแล้วกัน เพราะเขาศรัทธาเขาก็มาเก็บเก็บใครหลุดโดนใครหลุดโดนนะครับในกลุ่มนะครับผมในตลาดนะครับหลุดโดนนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ยังไงก็ขึ้นนะครับใครที่ใจเย็นๆนะครับหรือว่า กำลังเช่าหาพระกำลังศึกษาอยู่นะครับผมบอกเลยนะครับว่า เดี๋ยวดูกันไประยะยาวๆนะครับผมเคยวิเคราะห์นะครับการวิเคราะห์ของผมเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับผู้บ่าวใหญ่นะครับวิเคราะห์มาถึงแต่ปีที่แล้วนะครับจนปีนี้ยังไม่เคยพลาดนะครับวิเคราะห์ในเรื่องการตลาดจะขึ้นไหมผมว่าขึ้น และพระหลวงพ่อหนุนเนี่ย สายพุทธโมกเนี่ยไม่มีใครปั่น ผมคนนึงแหละที่ไม่ปั่นขึ้นขึ้นตามกลไกนะครับใครจะปั่นก็ปั่นนะครับ เขาจะ การปั่นเนี่ย อ่ะขออนุญาตนะไม่ได้ว่าเขานี่นะเขาจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนกันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อ มือใหญ่หลายๆท่านเขาไม่เอาด้วยเขาก็ให้ขึ้นตามกลไกน่ะ มันก็ไม่ไปนะครับผม และอีกอย่างหนึ่ง ผมคิดว่านะพระหลวงพ่อหนุของหลวงพ่อเนี่ยไม่มีใครปั่นนะครับ ขึ้นตามกลไกมั่นใจนะครับถึงจะมีคนปั่นก็ไม่ไม่ขึ้นเพราะอะไร นะเพราะหลายท่านไม่เอาด้วยนะครับเพราะว่าอย่างเช่นผมคนหนึ่งนะครับผมเบาใหญ่แล้วครับผมไม่เอาด้วยครับ ผมขอให้ขึ้นตามกลไกนะครับอยากให้ลูกหลานนะมาเก็บนะครับเพราะต่อไปหลวงพ่อพูดแล้วว่าโอ้โหมีราคานะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมใครที่เก็บอยู่นะครับ แล้วใครที่ยังเก็บพระหลวงพ่ออยู่แล้วก็ที่ยังศึกษานะครับไม่ต้องกลัวนะครับพุทธคุณนะครับหรือประสบการณ์เนี่ยมีเยอะนะครับพูดไปมันก็เหมือนอยากขายมันต้องเจอกับตัวเองนะครับมันต้องเจอกับตัวเองมีหลายท่านนะที่บูชาไปแล้วก็กลับมามีหลายท่านบูชาไปกลับมาเพราะเขาเจออะไรสักอย่างหนึ่งเหตุการณ์เป็นมงคลในชีวิตนะครับสามารถปรับฮวงจุ้ยปรับชีวิตปรับธาตุได้ครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็การรังสีนิวเคลียร์ระบุระเบิดโรคระบาดนะครับมหาลาภนะครับชีวิตก็สำคัญนะครับการเป็นอยู่ก็สำคัญหลวงพ่อพูดแล้วนะครับก็ท่านทำให้หมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับใครที่ ยังยังดูนะครับในตลาดอยู่ครับดูไปเรื่อยๆนะครับแต่หลุดก็มาโดนนะครับแต่หลุดก็มาเดินวัตถุมงคลที่แปลกๆที่มีรอยจานนะครับเนื้อแปลกๆที่มีรอยจานอ่ะไม่ใช่นะครับผม ที่ผม มีรอยจานนะครับให้ไปดูเองเองนะให้ไปดูเองนะครับผมมีถอดบล็อกมีปลอมมีครับมีมีนะครับผมแต่ไม่ใช่หน้าที่นะครับที่เราไปสวดนะครับผม มีคนมาถามผมก็ถามเลยครับว่าสร้างอะไรอะไรวาระอะไรนะครับมีใบอนุญาตไหมหรือไม่มีใบอนุญาตไหมนะครับข้อมูลยังไงนะครับข้อมูลคือข้อมูลเข้าพุทธาภิเษกวันที่เท่าไหร่นะครับขอจากใครนะครับใครให้ ขอจากทางวัดหรือยังนะครับที่ยังถ้าเกิดไม่มีใบอนุญาตนะครับก็จะไล่กันแบบนี้นะครับผมถ้าเกิดมีมีใบอนุญาตนะครับพูดถึงนะพูดถึงนะ ถ้ามีใบอนุญาตแล้วก็ อ่าเข้าพุทธาภิเษกยังไงอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเป็นของวัดเนี่ยยังไงก็มีนะครับมีคือมีบัตรนะครับแล้วก็นั่นนะครับอันนี้คือพูดถึงที่ว่าแบบอ่าพระที่แปลกๆนะครับแปลกๆนะครับให้ดูเองนะครับให้ไปดูเองนะครับศึกษาเองนะครับผมก็เลยมาพูดสู่กันฟังนะครับว่าในตลาดนะครับตลาดยังไงก็ขึ้นนะครับส่วนของอ่าผู้จะสร้างผมก็ว่าเขาก็ไปนะผมชอบรุ่นไหนก็องค์เป็นหมื่นก็มีฮะหมื่นห้าก็มีนะครับผมว่าของผู้จะสร้างน่ะ ผมว่าไม่มีใครเช่าแพงกว่าผมหรืออาจจะมีนะครับ อาจจะมีก็ได้นะครับแต่ผมก็มี ผมก็คือว่าผมเช่ามาองค์ละหมื่นห้านะครับผม องค์ละหมื่นห้านะครับสององค์พระประธานผมนะครับนั่นคือของผู้จะสร้างเดี๋ยวว่าผมคือจะบอกว่าผมก็ชอบเหมือนกันนะที่ผมชอบผมก็เช่านะครับของผู้จะสร้างนะครับเป็นของวัดเหมือนกันไหมของวัดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหลวงพ่อไม่ได้สร้างก็ต้องเราต้องมาแจกแจงว่าหลวงพ่อไม่ได้สร้างนะนะเป็นของอ่าของผมของอาจารย์สกลของอาจารย์รักสร้างนะครับเป็นพระอุปัชฌายะนะครับผมเช่ามาหมื่นห้านะครับก็อาจจะมีหน้าตักอ่าสิบหกนิ้วนะครับก็ราคาสองสามหมื่นนะมีอยู่องค์นึงขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับของพี่โต้งมันทิพย์ นะมีองค์เดียวนะครับมีอยู่กี่องค์นะมีองค์หนึ่งที่ที่รู้นะครับที่รู้นะครับแต่จำนวนจัดสร้างก็อยู่มาสิบหกองค์มั้งไม่แน่ใจนะว่ากี่องค์นะ ผมก็มีนะครับของผู้ของผู้จะสร้างนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราจะของคือชอบรุ่นไหนก็เก็บรุ่นนั้นแต่ว่าผมมาวิเคราะห์ของวัดเนี่ย เอาเป็นว่าขึ้นนะครับแล้วคงที่นะครับคงที่ไปถึง อืมขยับทีละนิดทีละนิดไปถึงเดือนเมษาแล้วตอนนี้ก็ขึ้นอยู่นะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับขึ้นไปเรื่อย จนถึงหลังงานวันเกิดหลวงพ่อและกลางปีนะครับช่วงนั้นนะครับเราค่อยมาวิเคราะห์กันใหม่ นะครับ เพราะเราวิเคราะห์ในช่วงระยะสั้นๆระยะเดือนสองเดือนนี่แหละครับขึ้นไหมขึ้นนะครับผมขึ้นและคงที่นะครับขึ้นและคงที่เรื่อยๆนะครับแต่ถามว่าลงไหม น้อยไม่มีลงหรอก นะครับผมแต่ก่อนองค์ละสองร้อยก็มีเนี่ย นะครับไม่ได้พูดไม่ได้พูดแกล้งนะมีแบบนี้เลยนะครับตอนนี้หาได้ไหมไม่ได้นะครับผม นะครับผมองค์ละหนึ่งร้อยก็มีแบบนี้นะครับผมแบบนี้ก็เหมือนกันนะครับองค์ละหนึ่งร้อยองค์ละห้าสิบบาทก็มีนะครับ ที่ลงนะ แต่ก่อนนะนี่ผมเล่ายกตัวอย่างให้ฟังแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะครับ คือเป็นยุคใหม่เข้ามาใหม่คนก็มาเข้ามาเก็บมาศึกษาผู้ศรัทธานะครับเอาเป็นว่านะครับขึ้นนะครับผมขึ้นแล้วคงที่นะครับใครที่เก็บพระนะครับใครที่เก็บพระหลวงพ่อหนุนนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ใจเย็นร่มๆนะครับ ไม่ได้ขายฝันนะครับเป็นเรื่องจริงนะครับเราเห็นจริงๆนะครับในระยะเดือนสองเดือนเนี่ย ตั้งแต่ ปีใหม่มาเนี่ยถึงตอนนี้ก็ขึ้นนะครับเหมือนอย่างที่ผมพูดนะครับแต่ว่าจะขึ้นโดดเด่นหน่อยคือฟอสซิลนะครับฟอสซิลพิมพ์สมเด็จนะครับ จะขึ้นโดดเด่นหน่อยนะครับผมโอเคนะครับยังไงขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับกราบขอบคุณมากครับวันนี้มาวิเคราะห์แค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดหรือใช้วาจานะครับอันไม่ควรไม่งามนะครับแก่วงนักปราชญ์นะครับเป็นวจี กรรมที่ไม่ดีก็กราบขอขมาอภัยณที่นี้นะครับผมบ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับก็ฝากติดตามก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้มึงไม่ได้ติดตามนี่แล้วครับ ฝากติดตามนะครับก็ก่อนนะครับ ตามนี้เลยนะครับยังไงก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ